สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสถานการณ์ที่แบบคลาสสิกมากๆเลย เกิดขึ้นได้ในทุกยุคทุกสมัยเลยค่ะ
ครับผม
นั่นก็คือเมื่อศูนย์กลางอำนาจเนี่ยเกิดสุญญากาศขึ้นมาทันทีทันใด ผู้นำก็ยังอ่อนแอ แล้วรอบๆตัวก็เต็มไปด้วยขุนศึกที่แบบเอ่อมากบารมีแล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงมาก
อืม
คำถามก็คือ แล้วสถานการณ์แบบนี้มันจะคลี่คลายไปทางไหน
เรื่องราวที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย มันเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางความโกลาหลสุดขีดเลยนะครับ คือมีการช่วยเหลือผู้นำที่ยังเอ่อยังเยาว์วัยให้รอดพ้นจากอันตราย
ค่ะ
แต่เรื่องมันกลับพลิกผันตรงที่ว่าผู้ช่วยชีวิตบางคนเนี่ยกลับกลายเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิมเสียอีก
โอ้โห
วันนี้เราจะได้วิเคราะห์กลไกของอำนาจ การช่วงชิงความชอบธรรม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการสร้างเรื่องเล่าเพื่อทำให้การกระทำของตัวเองมันดูเอ่อสมเหตุสมผลนะครับ
ใช่เลยค่ะ เราจะมาแกะรอยกันว่าจากความวุ่นวายหลังเหตุการณ์สังหารขุนนางใหญ่ แล้วก็ไปช่วยองค์ฮ่องเต้ได้เนี่ยนะคะ มันนำไปสู่การรัฐประหารเงียบกลางงานเลี้ยงได้ยังไง
อืม ฉากนั้นน่าสนใจมาก
เป็นฉากที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด แล้วก็ชั้นเชิงทางการเมืองแบบสุดๆเลยค่ะ มาเริ่มเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเรามาปูพื้นกันก่อนว่าความโกลาหลทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากอะไร คือเรื่องของเรื่องในวังหลวงตอนนั้นมันระซ้ำระสายมาก
ค่ะ อำนาจมันถูกแบ่งเป็นสองขั้วใหญ่ ๆ ก็คือฝ่ายขุนนางทหารนำโดยแม่ทัพใหญ่โฮจิน กับอีกฝ่ายคือกลุ่มขันทีที่กุมอำนาจในวังมานาน แล้วจุดแตกหักก็มาถึงค่ะ
อ่ะฮะ
เมื่อกลุ่มขันทีชิงลงมือสังหารแม่ทัพใหญ่โฮจินไปเลย ก็คือตัดหัวผู้นำกองทัพ แล้วก็ฉวยโอกาสลักพาตัวฮ่องเต้ที่ยังทรงพระเยาว์กับพระอนุชาหนีออกจากวังไปค่ะ
สถานการณ์ตอนนั้นคือเคว้งคว้างเลยนะครับ เมืองหลวงที่เปรียบเหมือนหัวใจของอาณาจักรไม่มีทั้งแม่ทัพใหญ่
ใช่ค่ะ
ไม่มีแม้กระทั่งองค์ฮ่องเต้ มันคือภาวะสุญญากาศทางอำนาจ โดยสมบูรณ์ ซึ่งภาวะแบบนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนแม่เหล็กเลย ดึงดูดผู้มีอำนาจจากทั่วทุกสารทิศให้เข้ามา
ถูกต้องเลยค่ะ พอข่าวแพร่ออกไปบรรดาขุนศึกที่คุมกำลังอยู่ตามหัวเมืองต่างๆ ก็รีบยกทัพเข้ามาที่เมืองหลวงทันทีเลย โดยอ้างว่าเพื่อมาช่วยเหลือฮ่องเต้
ครับ ก็มีคนสำคัญสำคัญอย่างโจโฉหรืออ้วนเสี้ยว
ใช่ค่ะ แต่ว่าท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวายนี้เอง ก็มีตัวละครหนึ่งที่โผล่เข้ามาได้ถูกจังหวะแบบพอดีเป๊ะเลย เขาคือตั๋งโต๊ะขุนศึกจากหัวเมืองชายแดนด้านตะวันตกค่ะ
ซึ่งภาพลักษณ์ของตั๋งโต๊ะในตอนแรกนี่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะครับ
เหรอคะ
ในบันทึกบางฉบับถึงกับบอกว่าเขาเป็นขุนศึกที่เคยรบแพ้มาก่อนด้วยซ้ำไม่ได้ถูกมองว่าเป็นวีรบุรุษอะไรเลย แต่การที่เขามาถึงตัวฮ่องเต้เป็นคนแรก ๆ แล้วก็ประกาศตัวว่าจะถวายอารักขาเนี่ยมันเปลี่ยนสถานะของเขาทันทีเลย
น่าสนใจมากค่ะ แปลว่าการอารักขาในสถานการณ์แบบนี้ มันมีความหมายมากกว่าแค่การคุ้มครองความปลอดภัยใช่ไหมคะ
โอ้โห ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ ในภาวะวิกฤตแบบนี้ การอารักขาฮ่องเต้ คือการเข้าครอบครองสัญลักษณ์แห่งความชอบธรรมสูงสุดของแผ่นดิน
อืม
เพราะตัวฮ่องเต้ในตอนนั้นไม่ได้มีอำนาจบัญชาการจริง ๆ โดยพระองค์เอง แต่เป็นเหมือนเอ่อตราประทับที่ใครได้ไป ก็สามารถออกคำสั่งที่ชอบธรรมในนามของราชสำนักได้ทั้งหมด
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
นี่คือหลักการที่ยังคงใช้ได้จนถึงปัจจุบันเลยนะครับ การเข้าควบคุมสถาบันหลักของรัฐ หรือการควบคุมเรื่องเล่า หรือ narrative ของสังคม ก็คือการกุมอำนาจในรูปแบบหนึ่งนั่นเอง
แล้วตั๋งโต๊ะก็ไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไปเลยนะคะ เขารีบแสดงให้ทุกคนเห็นทันทีว่าใครคือผู้ควบคุมสถานการณ์ มีเกร็ดที่น่าสนใจในบันทึกเล่าไว้นะคะว่า
ครับ
พอตั๋งโต๊ะเจอฮ่องเต้กับพระอนุชาที่กำลังหลงทางอยู่ สิ่งแรกที่เขาทำคือ ยึดราชรถคันที่ดีและเร็วที่สุด ที่เปรียบไปก็เหมือนรถสปอร์ตประจำตำแหน่งของฮ่องเต้เลย เพื่อใช้เป็นพาหนะพาทั้งสองพระองค์กลับวัง
โอ้โห คนอื่นๆที่กำลังตามมาได้เห็นว่า พวกเจ้ามาช้าไปแล้ว ตอนนี้องค์ฮ่องเต้อยู่ในมือข้า
ชิงความได้เปรียบไปก่อนเลย
เป็นการชิงความได้เปรียบทางการเมืองตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในเมืองหลวงเลยครับ
แล้วเขาก็ไม่ปล่อยให้สัญญาณนั้นค้างอยู่กลางอากาศนานใช่ไหมคะ เพราะทันทีที่คุมตัวฮ่องเต้เข้าวังได้ สิ่งที่เราได้เห็นจากบทสนทนาระหว่างเขากับกุนซือคู่ใจที่ชื่อลียูเนี่ย มันคือการเปิดแผนที่ที่แท้จริงทั้งหมดเลย
บทสนทนานี้สำคัญมากครับ เพราะมันคือพิมพ์เขียวของทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นตามมา มันเผยให้เห็นความทะเยอทะยานที่แท้จริงของตั๋งโต๊ะ ซึ่งมันไปไกลกว่าการเป็นแค่ผู้สำเร็จราชการแทน
เขาบอกกับลียูตรงๆเลยค่ะว่า เขามีความคิดที่จะปลดฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน
อืม
หลิวอ๋องทรงพระปรีชาสามารถ พระทัยเข้มแข็ง เหมาะจะเป็นผู้นำในยามวิกฤตมากกว่า
นี่คือวาทกรรมคลาสสิกเลยนะครับ การโจมตีผู้นำคนปัจจุบันว่าอ่อนแอ แล้วก็เสนอทางออกว่าต้องได้ผู้นำที่เข้มแข็งมาแทน เพื่อความมั่นคงของบ้านเมือง
ใช่ค่ะ
เป็นตรรกะที่ถูกนำมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในประวัติศาสตร์ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือเหตุผลที่แท้จริงที่เขาคุยกับกุนซือของเขา
ใช่ค่ะ เพราะตั๋งโต๊ะยอมรับกับลิยูตามตรงเลยว่าข้าเป็นคนนอก คือเขาไม่มีฐานอำนาจหรือเส้นสายในหมู่ขุนนางเก่าแก่ในเมืองหลวงเลย ถ้าจะเล่นตามกติกาเดิม เขาไม่มีทางสู้คนอื่นได้แน่
อ๋อ
ดังนั้นวิธีที่เร็วและรวบรัดที่สุดในการสร้างฐานอำนาจของตัวเอง ก็คือการล้มกระดานแล้วตั้งฮ่องเต้คนใหม่ที่เป็นของตัวเองขึ้นมาซะเลย โดยมีกองทัพสองแสนนายที่คุมประตูวังอยู่เป็นเครื่องมือข่มขวัญให้ทุกคนยอมรับ
นั่นคือหัวใจของกลยุทธ์แบบที่เรียกว่า strongman เลยครับ คือเมื่อคุณเป็นคนนอกที่ไม่มีทางชนะในเกมเดิมได้ คุณก็ต้องล้มกระดานแล้วสร้างเกมใหม่ที่ตัวเองเป็นคนคุมกฎ
อืม
การกระทำของตั๋งโต๊ะจึงไม่ใช่แค่การยึดอำนาจ แต่คือความพยายามที่จะรื้อแล้วสร้างโครงสร้างอำนาจใหม่ทั้งหมด โดยมีตัวเองเป็นศูนย์กลางผ่านหุ่นเชิดที่เขาเป็นคนเลือกและแต่งตั้งขึ้นมาเอง
แต่ตุนซือลีอยู่ก็ไม่ได้เห็นด้วยไปซะหมดใช่ไหมคะ เหมือนเขาพยายามจะทัดทานอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ เขามีคำเตือนที่น่าสนใจมาก
ว่ายังไงคะ
ลิอยู่เตือนตั๋งโต๊ะว่า การกุมอำนาจเบ็ดเสร็จโดยอาศัยฮ่องเต้เป็นเครื่องมือเนี่ยยิ่งมีอำนาจมากศัตรูก็ยิ่งเยอะตามเป็นเงาตามตัว แล้วก็ยกตัวอย่างคนที่เคยพยายามทำแบบนี้ในอดีต ซึ่งก็จบไม่สวยสักคน
เป็นคำเตือนที่ฉลาดมากเลย
ฉลาดและมองการไกลมากครับ
แล้วปฏิกิริยาของตั๋งโต๊ะเป็นยังไงคะเมื่อได้ยินคำเตือนแบบนั้น
นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยครับ ตั๋งโต๊ะได้ยินคำเตือนแต่กลับมองข้ามมันด้วยความอหังการ
อืม
เขาเชื่อว่าตัวเองไม่เหมือนคนพวกนั้น เขาไม่ได้ซื่อบื้อ ไม่ได้อ่อนแอ เขาเก่งกว่า แกร่งกว่า และจะประสบความสำเร็จในที่ที่คนอื่นล้มเหลว
โอ้โห
ซึ่งเป็นความคิดที่อันตรายมากครับ และเราก็มักจะเห็นผู้นำที่มีอำนาจล้นฟ้าในยุคต่างๆ มักจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองแบบนี้เสมอ คือเชื่อว่าตัวเองเป็นข้อยกเว้นของประวัติศาสตร์
พอวางแผนกันเสร็จ ก็ถึงเวลาเปิดตัวละครเวทีแห่งอำนาจที่แท้จริง ตั๋งโต๊ะไม่รอช้าเลยค่ะ เขาจัดงานเลี้ยงใหญ่ที่อุทยานหลวง เชิญขุนนางน้อยใหญ่มาร่วมงานกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ครับ
ฉันจินตนาการบรรยากาศตอนนั้นออกเลยนะคะ ทุกคนคงคิดว่าเป็นแค่งานเลี้ยงขอบคุณที่มาช่วยฮ่องเต้ บรรยากาศตอนแรกก็คงจะดีมีการดื่มสุราอาหารกันไป
แต่เป้าหมายของตั๋งโต๊ะไม่ใช่การเลี้ยงขอบคุณครับ เขาต้องการใช้เวทีนี้เพื่อวัตถุประสงค์อื่น
ยังไงคะ
การเลือกจัดงานเลี้ยงแบบเปิดเผยนี่คือจิตวิทยาการเมืองชั้นสูงเลยนะทำไมไม่ทำแบบลับๆ เพราะเป้าหมายไม่ใช่แค่การปลดฮ่องเต้ แต่คือการแสดงทางการเมือง
อ๋อ
มันคือการแสดงแสนยานุภาพ และบีบให้ทุกคนที่อยู่ในที่นั้นต้องเลือกข้างอย่างเปิดเผยต่อหน้าสาธารณชน
แล้วเขาก็เริ่มการแสดงของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พอได้จังหวะ ตั๋งโต๊ะก็ลุกขึ้นยืนทำให้ทุกคนในงานเงียบกริบ แล้วเขาก็เริ่มกล่าวสุนทรพจน์โจมตีความอ่อนแอของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันอย่างที่คุยกับกุนซือไว้ไม่มีผิด
อืม
แล้วก็ยกย่องความสามารถของตาลิวอ๋อง ก่อนที่จะทิ้งระเบิดลูกใหญ่ลงมากลางงานเลี้ยง ด้วยการเสนอให้ปลดฮ่องเต้องค์ปัจจุบันณที่ประชุมนั้นเลย แล้วก็ถามออกมาดัง ๆ ว่า ว่าไงครับทุกคน มีใครจะค้านผมไหม
โอ้โห จินตนาการถึงความเงียบในห้องนั้นแล้วขนลุกเลยนะ คงไม่มีใครคาดคิดว่าจะมีการเสนอให้ปลดฮ่องเต้กันกลางงานเลี้ยงแบบนี้ ขุนนางคนอื่นๆ คงจะแบบมองหน้ากันเลิ่กลั่กทำอะไรไม่ถูกเลย
แน่นอนครับ มันคือการทดสอบความภักดีครั้งใหญ่ และในขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับการรัฐประหารไปในตัว
อืม
ใครที่เงียบก็คือคนที่ยอมรับโดยปริยาย เพราะความเงียบคือการสมยอม ส่วนใครที่คัดค้านก็จะถูกระบุตัวและจัดการได้ทันที นี่คือการใช้ความกดดันของสาธารณชน มาบีบให้ทุกคนต้องยอมจำนน
และก็เป็นไปตามคาดค่ะ ขุนนางส่วนใหญ่นั่งตัวแข็งทื่อกันหมด ไม่มีใครกล้าพูดอะไร แต่ท่ามกลางความเงียบงันที่น่าอึดอัดนั้น ก็มีคนคนหนึ่งที่ทนไม่ไหว ลุกขึ้นยืนค่ะ
มาแล้ว
เขาคือขุนนางเฒ่าผู้มีตำแหน่งเป็นเจ้าเมืองปิงโจว ชื่อเต็งหงวน
เสียงแห่งระเบียบเก่าได้ดังขึ้นแล้ว
เขาไม่พูดเปล่านะคะ แต่ชี้หน้าตั๋งโต๊ะแล้วประกาศก้องเลยว่าไอ้ทรยศกบฏชาติ แล้วก็กล่าวหาอย่างตรงไปตรงมาว่าตั๋งโต๊ะบังอาจคิดจะปลดรัชทายาทที่สืบทอดบัลลังก์มาอย่างถูกต้อง
โอ้โห
ทั้งๆที่องค์ฮ่องเต้เองก็ไม่ได้ทำความผิดอะไรเลย นี่คือการท้าทายอำนาจของตั๋งโต๊ะซึ่งซึ่งหน้า ท่ามกลางสายตาขุนนางทั้งหมด เป็นอะไรที่ต้องใช้ความกล้าหาญมหาศาลเลยนะคะ
สิ่งที่เต็งงวนทำคือการยืนหยัดเพื่อหลักการและระเบียบเก่าที่กำลังจะถูกทำลายลงด้วยอำนาจปืน เขารู้ดีว่ากำลังเผชิญหน้ากับอะไร เขารู้ว่าตั๋งโต๊ะมีกองทัพหนุนหลัง และการลุกขึ้นพูดแบบนี้อาจจะหมายถึงความตาย
อืม
แต่เขาก็ยังเลือกที่จะพูดความจริงออกมา ซึ่งมันทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดเสมอว่า การพูดความจริงต่อหน้าผู้มีอำนาจนั้น ต้องแลกมาด้วยอะไร เสียงของเขาอาจจะเป็นเสียงเดียวในตอนนั้น แต่มันคือเสียงที่ประวัติศาสตร์ต้องจดจำ
แล้วปฏิกิริยาของตั๋งโต๊ะเป็นยังไงคะ เขาตอบโต้ข้อกล่าวหานั้นไหม
เขาไม่เสียเวลาโต้เถียงด้วยเหตุผลเลยครับ
อ้าว
เพราะเขารู้ดีว่าเกมนี้ไม่ได้วัดกันที่เหตุผลอีกต่อไปแล้ว
ใช่ค่ะ สิ่งที่ตั๋งโต๊ะทำคือ เขาชักดาบออกจากฝัก แล้วประกาศคำตัดสินสุดท้ายที่ปิดฉากทุกอย่าง เขาพูดว่า วันนี้ใครคล้อยตามข้าอยู่ ใครขวางข้าตายสถานเดียง
จบเลย
เป็นการปิดฉากงานเลี้ยง และปิดฉากการคัดค้านทั้งหมดด้วยความกลัวล้วนๆเลยค่ะ
คำขู่ของตั๋งโต๊ะไม่ใช่แค่คำพูดครับ แต่มันคือการสถาปนากฎเกณฑ์ใหม่ขึ้นมา แทนที่กฎหมายและจารีตเดิม นั่นก็คือ กฎแห่งความกลัว
อืม
จากนี้ไปการตัดสินใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับความถูกผิดหรือหลักการอีกแล้ว แต่ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นฝ่ายเดียวกับตั๋งโต๊ะ และใครกล้าที่จะขวางทางเขา ซึ่งแน่นอนว่ามันคือจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่รุนแรง ที่จะตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
สรุปแล้ววันนี้นะคะ เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนมาก ตั้งแต่การเกิดสุญญากาศทางอำนาจ ที่เปิดโอกาสให้ขุนศึกผู้ทะเยอทะยานเข้ามาฉวยโอกาส ไปจนถึงการสร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของตนเอง
ครับ
โดยอ้างเรื่องความเข้มแข็งของผู้นำคนใหม่ และความอ่อนแอของผู้นำคนเก่า แล้วก็ปิดท้ายด้วยการใช้กำลังและความกลัว เพื่อกำจัดเสียงคัดค้านทั้งหมดในคราวเดียว
เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นสัจธรรมอย่างหนึ่งเลยครับว่า กฎเกณฑ์ทางการเมืองนั้นเปราะบางเพียงใด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้มีอำนาจที่มาพร้อมกับกองกำลังทหาร
จริงค่ะ
และตรรกะที่ว่าผู้นำปัจจุบันไม่เหมาะสม หรืออ่อนแอ และจำเป็นต้องถูกแทนที่ด้วยคนที่แข็งแกร่งกว่า เพื่อความมั่นคงของบ้านเมืองนั้น เป็นวาทกรรมที่ทรงพลัง และถูกนำมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหน้าประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะในยุคไหน สมัยไหน หรือในสังคมใดก็ตามครับ
และนี่คือคำถามทิ้งท้ายสำหรับทุกคนให้ได้ขบคิดกันต่อค่ะ เรื่องราวนี้ทำให้เราต้องกลับมาคิดว่าอะไรคือเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการกระทำเพื่อความมั่นคงของบ้านเมือง กับการกระทำเพื่อความทะเยอทะยานส่วนตัว
อืม เป็นคำถามที่ดีมาก
และเมื่อผู้มีอำนาจใช้กำลังเพื่อเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ ใครคือผู้ที่จะตัดสินว่าการกระทำนั้นถูกต้องหรือไม่ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์แบบนี้ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้ด้านล่างนะคะ และถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในทีมที่น่าจะได้ประโยชน์จากการฟังครั้งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดี